สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะผัดมะเขืออีกแล้วนะคะ มะเขือ ผัดมะเขือใบหัวละพานะคะ เราก็จะเอามะเขือกับ ใบหัวละพามาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมะเขือนี่เราจะต้องหั่นแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อที่เวลาเราผัดแล้วมะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ ค่ำมาก็อากาศดีค่ะ ฝนตกตลอดเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรก็ เอามะเขือในตู้เย็นนี่แหละค่ะ มาผัด เราก็จะเตรียมไอ้นี่กันเลยนะคะ เอาน้ำใส่สักเล็กพอประมาณนะคะ แล้วก็เราจะเอาเกลือใส่เพื่อที่จะเอาไว้หั่นปลาเราหั่นมะเขือแล้วก็มาแช่เพื่อไม่ให้ดำนะคะ ปลาร้าเราแช่น้ำเกลือเดี๋ยวยางมะเขือเขาออกมานะคะ มะเขือเราก็หั่นตามความชอบเลยค่ะ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือชอบแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะผัดหั่นคล้ายๆแกงนะคะ แต่ว่าจะบาง บางหน่อย ก็ต้องขออภัย ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมว่า ทำไมไม่มีเสียง ถ้าเราไปใส่เสียงที่มันเป็นเสียงพวกเราผัดเราอะไรมันก็จะดังเกินไปนะคะ ก็เลย ใช้เป็นเสียงพากย์แทนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะเอาเสียงแบบธรรมชาติเลยมันก็จะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าอยู่กันหลายคนนะคะที่บ้าน จากที่เราหั่นเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเกลือทิ้งนะคะ ทำความสะอาดน้ำเปล่า น้ำเกลือล้างเสร็จแล้วเขาจะรีดยางมะเขือออกไปก็จะทำให้มะเขือขาวน่าทานนะคะ ก็หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใบโหระพาก็ล้างแล้วเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขาดไม่ได้ก็เป็นกระเทียมค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเดี๋ยวตอนใส่เราก็ค่อยบอกแล้วกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ อาจจะได้ยินเสียงฝนด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ พอประมาณนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองนะคะ ให้เหลืองหอม เหลืองหอมได้ที่เราก็จะเอามะเขือลงไปผัดเลยค่ะ เราจะต้องทำให้มะเขือเขานิ่มนะ เราจะเติมน้ำหน่อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราผัดไปน้ำเขาจะงวดพอดีค่ะ ตอนนี้มะเขือเริ่มจะนุ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสภูเขานิดนึงค่ะ แล้วก็ขอเติมน้ำตาลทรายตัดสักนิดนึงนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ผงชูรสนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ปรุงรสได้ที่ชิมได้ที่แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะใส่ใบโหระพาก็เป็นอันเสร็จนะคะ ใส่ใบโหระพาแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามคอมเมนต์ ทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ